สองสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญกับระบบเบรกของรถไฟฟ้าครับ อย่างแรกเลยครับ เรื่องของตัวเบรกกับ จานเบรกเราต้องมีการจัดนะ จัด center ให้อยู่ระหว่างกลางในการเบรกนะครับก็จะทำให้ตัวเบรกเนี่ยเบรกได้ดีกว่าไม่ให้กินข้างใดข้างหนึ่งเพราะจะทำให้ผ้าเบรกเนี่ยใช้ได้ใช้งานได้ยาวมากขึ้นนะครับ และจานเบรกเนี่ยต้อง ให้มีระยะที่ผ้าเบรกจับได้เต็มหน้าจานนะครับ จะทำให้เบรกอยู่ดีขึ้นนะครับ อย่างที่หนึ่งเลย อย่างที่สองคือจุดยึดน็อตตรงนี้ครับน็อตที่ยึดเนี่ยมีสามจุดตรงนี้ เราต้องมีการยึดให้ครบ และสิ่งที่จะทำให้น็อตตัวนี้ไม่คลายคือเราต้องใช้น้ำยากันคลายหยอดเข้าไปด้วยนะเพราะว่าเรารถไฟฟ้าเนี่ยเราเบรกอยู่ประจำนะครับ อากาศไอโอกาสที่จะทำให้ตัวเนี้ย มันคลายได้เนี่ยก็เป็นค่อนข้างได้สูงครับ เพราะว่ามันคลายเนี่ยจะทำให้จานเบรกหลุดได้ หรือทำให้เกิดความเสียหายกับตัวระบบเบรกเราได้ ดังนั้นเราต้องใส่น้ำยากันคลายเข้าไปเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นสองข้อแนะนำดีๆสำหรับที่ใครใช้รถไฟฟ้าอยู่นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ไปมีประโยชน์นะครับ ก็ลองแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ หรือใครสนใจคอร์สเรียนกับเราเนี่ยเป็นการโม การจูน การ wiring ระบบสายไฟ การซ่อม เราก็มีคอร์สเรียนแบบออนไลน์ ก็ลองติดต่อเข้ามาครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า หก ครับ สวัสดีครับ